รีวิวออนไลน์ เก้า ดาราจีนคนดังที่มีใบหน้ายอดนิยมในซีรีส์จีน ปัจจุบันมีนักแสดงหลายคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีในซีรีส์จีน จนทำให้หัวข้อใบหน้ายอดนิยมในซีรีส์จีนได้กลายเป็นหัวข้อยอดนิยมบนเวปัว นี่คือบทวิจารณ์ออนไลน์เกี่ยวกับ เก้า ดาราคนดังที่มีใบหน้ายอดนิยมในซีรีส์จีน หนึ่ง เซียวจ้าน เซียวจ้านได้รับความนิยมในอดีตจากผลงานปรมาจารย์ลัทธิมาร เขาไม่เพียงได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้อยู่ในระดับสูงสุดเท่านั้น แต่รูปลักษณ์หน้าตาของเขายังคงได้รับความนิยมสูงอยู่เสมอและไม่เคยลดลง ดวงตาของเซียวจ้านมีเสน่ห์อย่างมาก และใบหน้าที่นุ่มนวลของเขาก็ค่อนข้างดึงดูดใจเช่นกัน เขาสามารถจัดการกับภาพลักษณ์ที่ทั้งหล่อและน่ารัก ลุคของเขาดูดีทั้งแฟชั่นสมัยใหม่และเครื่องแต่งกายย้อนยุค รอยยิ้มของเขายังสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ จำนวนมาก และได้รับฉายาว่ามีใบหน้ายอดนิยมอย่างไม่มีข้อกังขา สอง หวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อซึ่งกลายเป็นดาราแถวหน้าจากปรมาจารย์ลัทธิมาร เขามีรูปลักษณ์สวยงามและหล่อเท่ เมื่อเขาอยู่ในชุดย้อนยุคยังให้ความรู้สึกของความอมตะเท่และสะอาด จนเป็นที่รักของแฟนๆ หวังอี้ป๋อไม่เพียงแต่แสดงได้เก่งเท่านั้น แต่เขายังร้องเพลงและเต้นในฐานะไอดอลได้อีกด้วย เขาสามารถแสดงเสน่ห์ความงามและความสามารถที่ยอดเยี่ยมได้ทั้งในละครและการแสดงบนเวที สาม ตี๋ลี่เร่อปา เร่อปาเกิดในซินเจียงเป็นดาราสาวที่มีความงามตามธรรมชาติ นับตั้งแต่เข้าวงการเร่อปามีชื่อเสียงในด้านรูปลักษณ์ลูกผสมที่งดงาม มีใบหน้าที่สวยงาม คิ้วที่หนาและดวงตากลมโตของเธอนั้นสะดุดตาจริงๆ เมื่อประกอบกับรูปร่างที่สูงเพรียวของเธอแล้ว ทุกการเคลื่อนไหวนั้นดูตื่นตาราวกับเทพธิดา และเร่อปามักจะอยู่ในอันดับต้นๆของการจัดอันดับรูปร่างหน้าตาและตอนนี้เธอยังได้รับการขนานนามว่าเป็นดาราใบหน้ายอดนิยมในซีรีส์จีนอีกด้วย ความงามระดับเทพของเธอโดดเด่นมาก สี่ Luo Yunxi เมื่อไม่นานมานี้ Luo Yunxi เพิ่งกลายเป็นจุดสนใจจากละครจันทราอัสดง ไม่เพียงแต่ได้รับการยกย่องจากทักษะการแสดงที่ดีของเขาเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดหัวข้อสนทนาเกี่ยวกับรูปลักษณ์ที่ดูดีของเขา ในอดีตเขาได้รับความนิยมจากละครเรื่องมธุรสหวานล้ำสลายเป็นเท่าราวเกล็ดน้ำค้าง และเขามักถูกเรียกว่าใบหน้าจำลอง ด้วยรูปร่างหน้าตาของ Luo Yunxi นั้น สมบูรณ์แบบ เขาสามารถมีเสน่ห์บนใบหน้าที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงอายุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบหน้าที่เป็นสามมิติของ Luo Yunxi ภาพถ่ายเหล่านี้ยังพิสูจน์ให้เห็นว่า Luo Yunxi เป็นผู้ชายหล่อแบบดั้งเดิม โดยธรรมชาติที่มีคิ้วหนาและตาโต ประกอบกับรูปลักษณ์ที่ใสสะอาดและทักษะการแสดงที่เป็นธรรมชาติของเขา ได้รับความชื่นชอบจากผู้ชมจำนวนมาก และกลายเป็นดาราชายสุดฮอตในแวดวงบันเทิงในปัจจุบัน นอกจากนี้คนรักการ์ตูนหลายคนวาดภาพ Luo Yunxi โดยบอกว่าใบหน้าของเขาเป็นแบบที่วาดง่าย ความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายชัดเจน กระดูกชัดเจน และลายเส้นง่ายต่อการเข้าใจ ดังที่เห็นได้จากภาพเหล่านี้นะคะ ห้า หลิวอี้เฟย เมื่อพูดถึงนักแสดงสาวสวยแห่งวงการละครจีน ก็ต้องพูดถึงหลิวอี้เฟย หลิวอี้เฟยมีความสวยงามโดยธรรมชาติ มีใบหน้าที่ละเอียดอ่อนมาก และยังมีความรู้สึกของความเป็นอมตะ บริสุทธิ์และประณีต เยือกเย็นและโดดเดี่ยว เธอดูเหมือนนางฟ้าจริงๆในลุคเครื่องแต่งกายย้อนยุค แม้ว่าจะมีนักแสดงหน้าใหม่เกิดขึ้นมากมาย แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถสัมผัสถึงความเป็นอมตะได้เหมือนหลิวอี้เฟย หก จ้าวลี่อิ่ง จ้าวลี่อิ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นราชินีหมื่นล้านวิวในซีรีส์ของจีน ละครทุกเรื่องที่เธอเล่นกลายเป็นซีรีส์ดัง ทั้งทักษะการแสดงและความแข็งแกร่งของเธอได้รับการยอมรับอย่างสูง รูปลักษณ์ที่อ่อนหวานของจ้าวลี่อิ่งก็เป็นที่นิยมอย่างมากเช่นกัน เธอสามารถเอาอยู่ทั้งแฟชั่นสมัยใหม่ ไปจนถึงเครื่องแต่งกายย้อนยุค สวยน่ารักสมฉายา Sweet Girl Ceiling เจ็ด หยางจื่อ หยางจื่อได้รับการยอมรับว่าเป็นนักแสดงหญิงแถวหน้าในยุค เก้าสิบ เธอไม่เพียงแต่มีทักษะการแสดงที่ดีเท่านั้น แต่ยังมีความรู้สึกผูกพันกับผู้ชมอย่างมาก ตลอดจนความสามารถที่ดีในการดำเนินละครอีกด้วย ละครที่นำแสดงโดยหยางจื่อมีชื่อเสียงและมีผู้ชมเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เธอมีรูปลักษณ์ที่ไม่เป็นอันตรายและเป็นสาวข้างบ้าน ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ชม อ่อนหวานและน่าดึงดูดใจ อย่างไรก็ตาม หยางจื่อซึ่งมักถูกโจมตีเรื่องรูปร่างหน้าตาของเธอในอดีต ตอนนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นดาราที่มีใบหน้ายอดนิยม ซึ่งดึงดูดความคิดเห็นทั้งด้านบวกและด้านลบจากชาวเน็ต แปด หยางมี่ หยางมี่ จ้าวลี่อิ่ง และหลิวอี้เฟย ถือว่าเป็นหนึ่งในดาราสาวที่ได้รับความนิยมสูงสุดในยุค แปดสิบห้า ซึ่งแน่นอนว่าหยางมี่ก็ต้องจัดอยู่ในรายการเช่นกัน หยางมี่มีใบหน้าที่งดงาม คิ้วหนา และดวงตาที่เปล่งประกาย ซึ่งน่าดึงดูดใจมาก และรูปร่างของเธอถือได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอก อกสวยและเรียวขายาวของเธอช่างเตะตาจริงๆ นอกจากนี้เธอยังมีออร่าของราชินีอีกด้วย และเก้า เฉิงอี้ ในอดีตเฉิงอี้ซึ่งได้รับความนิยมจากละครปลดผนึกหัวใจหวนรักและอวนกลิ่นละอองรัก ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นเทพชายที่หล่อเหลาและน่าเศร้าในละครพีเรียด ใบหน้าที่นุ่มนวลและสวยงามในชุดย้อนยุคนั้นดูดีจริงๆ เมื่อรวมกับอารมณ์การแสดงออกของเฉิงอี้แล้ว เขาก็ดูมีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าความนิยมของเขาจะไม่สูงเท่าคนอื่นๆในรายการนี้ แต่เขาก็ยังโดดเด่นด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาสมชื่อหนึ่งในเทพชายที่มีใบหน้ายอดนิยม สำหรับคลิปนี้แอดขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ